ค่ะเป็นเคสของหัวใจเต้นผิดจังหวะนะคะ เป็นแบบเต้นเร็วค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาจี้ไฟฟ้าหัวใจไปแล้วเนี่ย2 อาทิตย์ปรากฏว่ากลับมาเป็นซ้ำค่ะ เป็นเคสของคุณแม่ยังสาวนะคะ อายุเพียง 43 ปีเท่านั้นเลย คือตอนเริ่มแรกเนอะเขาเริ่มจากการที่เขามีอาการของกรดไหลย้อนค่ะ เหนื่อยง่าย หัวใจเต้นเร็ว เต้นผิดปกตินะคะ ใจเขาเนี่ยจะรู้สึกแบบสั่นระรัวเลยค่ะ แล้วเขารู้สึกกลัวมากอะเพราะว่าตอนที่มันเต้นผิดจังหวะเนี่ยนะคะเขาเล่าว่าเขารู้สึกเหมือนคนกำลังจะตายอะค่ะ แล้วบางคืนเนี่ยก็นอนไม่ได้ด้วยกระสับกระส่ายนะคะ คือต้องบอกว่าไอ้ภาวะกรดไหลย้อนเนี่ยค่ะ มันอาจจะทำให้หัวใจเต้นผิดปกติได้นะ เพราะว่าตำแหน่งที่กรดมันมีการไหลย้อนขึ้นมาเนี่ยค่ะ มันอยู่ใกล้มากกับหัวใจห้องล่างเนาะ ทีนี้เขารักษายังไง ผู้ป่วยค่ะ เขาก็กินยารักษากรดไหลย้อนไปแล้วนะคะ อาการหลายๆอย่างของกรดไหลย้อนนี่มันก็ดีขึ้นเนาะ แต่หัวใจค่ะยังเต้นเร็วผิดปกติอยู่ เขาจึงต้องปรึกษาคุณหมอแล้วค่ะ เพื่อตรวจเช็คหัวใจอย่างละเอียดนะ คุณหมอก็พบว่าเขาเป็นภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะจริงๆค่ะ แล้วก็ให้ทานยานะคะ พอให้ทานยาไปแล้วเนี่ยมันไม่ดีขึ้น คุณหมอก็เลยนัดจี้ไฟฟ้าหัวใจ หลังจากที่คุณหมอนัดจี้ไฟฟ้าหัวใจไปแล้วเนี่ยนะคะ ก็ปรากฏว่าจี้ไฟฟ้าไปแค่2อาทิตย์ค่ะ อาการเขาก็กลับมาเนาะ เขาก็แบบเอ้ยจะทำยังไงล่ะ นี่ก็แนะนำ ตอนนั้นก็เริ่มคุยกันบ้างแล้วนะคะ ก็แนะนำว่าเฮ้ยมันต้องคุยกับคุณหมอเลยนะ ก็เขาก็กลับไปคุยกับคุณหมอค่ะ แล้วปรากฏว่าคุณหมอก็บอกว่า คือในการจี้ไฟฟ้าหัวใจเนี่ย มันก็เป็นไปได้ที่จี้แล้วก็กลับมาเป็นซ้ำได้ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เลยติดต่อนี้เข้ามาเลยค่ะ เพื่อที่จะขอคำปรึกษานะคะ พอหลังจากที่ได้คุยกันแล้วเนี่ยเขาก็เลยตัดสินใจค่ะ ที่จะทาน HRT แต่ด้วยความที่งบประมาณเขามีจำกัดนะคะ นี่ก็เลยแนะนำให้เขาทานต่อเนื่องในงบประมาณที่เขาไหวค่ะ เขาก็เลยสั่งทานมาเรื่อยๆเลยค่ะ สั่งมาทีละ10ซอง 15ซองนะคะ ทานวันละ1ซองค่ะ
โอเคเยี่ยมมากๆเลยนะคะแม้กระทั่งบางเรื่องนะคะก็คุณหมอก็ไม่สามารถที่จะบอกเราได้นะคะว่าจะหายหรือไม่เนาะเราก็อาศัยสารอาหารนะคะดีๆให้กับร่างกายของเรานะคะอย่างเคสนี้ผู้หญิงนะคะอายุ 43 ปีซึ่งอายุน้อยมากๆเลยนะคะมีปัญหาเรื่องของหัวใจแล้วก็กรดไหลย้อนพร้อมๆกันนะคะแล้วก็ คือจี้ไฟฟ้าหัวใจเนาะก็กลับมาเป็นอีกเป็นซ้ำได้นะคะเพราะฉะนั้นสารอาหาร HRT ของเรานะคะ HRT ก็สามารถที่จะช่วยฟื้นฟูแล้วก็ดูแลหัวใจได้ดีนะคะทานต่อเนื่องอย่างเคสนี้คือทานต่อเนื่อง7เดือนนะคะสารอาหารของเราเป็นสารอาหารธรรมชาติก็อาจจะมีใช้เวลานะคะ7เดือนดีขึ้นมากๆก็ยินดีกับลูกค้าท่านนี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะคนนี้ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.